คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่อง ก็มีข่าวเกี่ยวกับบัตรคนจนมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พรรคพลังประชารัฐเร่งนโยบาย 3 ข้อทำได้ทันที จะมีนโยบายอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า แหล่งข่าวนะคะบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเตรียมนัดพรรคร่วมรัฐบาล หารือกันเพื่อเขียนนโยบายรัฐบาลในสัปดาห์หน้าคาดนโยบาย 3 ข้อสามารถทำได้ทันที นายกอบศักดิ์ภูตระกูล โฆษกพรรคพลังประชารัฐ หนึ่งในทีมทำงานร่างนโยบายรัฐบาลกล่าวว่าขณะนี้พรรคร่วมหลายพรรคได้ส่งนโยบายของแต่ละพรรคมาที่พรรคพลังประชารัฐแล้ว ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็จะเตรียมรวบรวมนโยบายเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ มาเขียนร่างนโยบายรัฐบาล โดยจะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้า และก็จะเชิญตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาล มาหารือเกี่ยวกับการร่างนโยบายสำหรับนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่คิดว่าจะสามารถทำได้ทันที และเราจะเสนอต่อที่ประชุมได้แก่ 1. นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะนโยบายนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง และสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยพูดถึงในช่วงหาเสียง บัตรนี้ใช้แล้วเจ้าสัวรวย ตรงนี้อาจจะเป็นการพูดเชิงการเมืองเท่านั้น เพราะตอนนี้ร้านค้าต่างๆ ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้ได้ ก็มีสินค้าด้านการเกษตร และภูมิปัญญาชาวบ้านขายอยู่ นอกจากนี้การรูดบัตรไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องรูดบัตรอย่างเดียว เนื่องจากตอนนี้นะคะมีแอปพลิเคชันของทางธนาคารกรุงไทยมาใช้แล้วนโยบายที่2นะคะเป็นนโยบายพักหนี้เกษตรกร เพราะคิดว่าหลายพรรคเห็นด้วยและไม่ต้องใช้งบประมาณมากสามารถทำได้เลย เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นโยบายที่3นะคะคือนโยบายมารดาประชารัฐที่จะต้องใช้งบประมาณคนละ 180,000 บาท ซึ่งนโยบายนี้นะคะ ช่วงหาเสียงพบว่ายังมีช่องโหว่คือไม่ได้จำกัดอายุของผู้ที่จะมีบุตร ซึ่งในรายละเอียดจะต้องมีการระบุว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะมีสิทธิ์รับเงินตรงนี้ เพื่อป้องกันปัญหาแม่วัยใส ส่วนนโยบายที่เป็นปัญหาที่จะต้องพูดคุยกันอย่างหนักก็คือนโยบายเรื่องการเกษตร จากเดิมที่พรรคพลังประชารัฐเสนอให้ราคาข้าวเปลือกเจ้า ต้องได้รับเกิน 10,000 บาทต่อตัน ส่วนข้าวหอมมะลิต้องได้เกิน 15,000 บาทต่อตัน และค่าเพิ่มการเก็บเกี่ยวจากไร่ละ 1,500 บาท เป็นไร่ละ 2,000 ซึ่งนโยบายนี้เป็นงบที่ผูกพันและต้องพูดคุยกันกับพรรคประชาธิปัตย์ว่าเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่ หากไม่เห็นด้วยต้องมีการมาผสมกันเพื่อให้ทุกฝ่ายยอมรับได้ จากข่าวนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็พอมั่นใจได้ว่า นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไปต่อ ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังที่จะดำเนินการบรรจุเป็นนโยบายเร่งด่วน และอีกไม่นานเราก็คงจะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้ายังไงก็รอติดตามข่าวสารต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่